สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่ฟังนะ ก่อนอื่นก็ฝากคลิปนี้ไว้กับในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องแหน่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ เอาเข้าเรื่องเลยเนาะ มื้อคืนครับ ฝันว่า อ๋อ เอาคืนก่อนก่อน คืนก่อน ฝันว่า สงสัยนอนหลับฝันดีเนาะ มันก็เลยฝันหลายไป ฝันว่า โทรศัพท์เครื่องที่ผมใช้อยู่เนี่ยครับ โอ้โห แดงแป๊นเลยครับ โทรศัพท์แดงขึ้นมาเลยครับ แดง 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 พอมันแดงคักแล้วมันก็ระเบิดครับ ตกใจตื่นมาเลยครับ โอ้ย จังวะ ตื่นขึ้นมาแล้ว หัวใจเต้นตุบตับ ตุบตับ ตุบตับ อันนี้ไม่ เรื่องมาเล่าสู่ฟังเด้อครับเด้อ ฝันจริงๆ ฝันอีหลีครับ ความฝันเนาะ บ่รู้สิตีไปแนวใด ยังบ่ได้อ่านความฝันเลยครับ เดี๋ยวหลังหวยออกจะเข้าไปอ่านเบิ่ง บ่อ่านก่อนครับ อันนี้คืนก่อนครับ เอาคืน มื้อคืนครับ มื้อคืนที่ผ่านมาเลยครับ ฝันว่า โอ้ย น้ำบ่รู้มันน้ำเหนือ น้ำแก่ง น้ำหลาก น้ำมาจากไสก็บ่รู้ครับ ท่วมไปเบิดเลยครับ ดีว่าบังเอิญบ้านเป็นสองชั้น ก็เลยอยู่ชั้นสองครับ น้ำบ่รู้มันมาจากไหน ฝนบ่ตกแต่น้ำท่วม ถ้าผู้ใดฮู้ความหรือเลขเด็ดเลขหยังกะบอกกันแหน่เด้อครับ เดี๋ยวสิเอาคลิปนี้ลงให้ ช่วยเม้นบอกกันแหน่ นี่แหละ ฝันแปลกๆ ยังวะ สองคืนติดเลยครับ คืนก่อนฝันโทรศัพท์ระเบิด มาเมื่อคืนนี่ฝันว่าน้ำท่วม ฝนบ่ตกแต่น้ำท่วมครับพี่น้อง มันคิดว่าจั่งใดดีเนาะ มันสิเป็นหยังเนาะบ้านเมืองเฮา ท่านผู้นำพวกเฮาก็เป็นจั่งใดก็บ่รู้ เห็นบอกว่าสิ้นสภาพแล้ว เอาเรื่องนั้นก็เรื่องของเขาเนาะ เฮามาเรื่องของเฮา นี่แหละบ้านเมืองเฮา ฝันแปลกๆ เป็นแปลกๆ โอเคครับพี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังแรงใจคลิปต่อไปเนาะ สร้างสรรค์คลิปต่อไป ก็บ่ได้ลงคลิปยาวหลายมื้อแล้วครับ นี่ละ เดี๋ยวจะมาลงให้เบิ่งครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ